อ่ะ
นี่โอ้โหได้อยู่กับซุปตา
ทักทายสวัสดีครับ
มาดามพินครับผม <laughs> งานนี้
เป็นไงบ้างคะ กับการร่วมงานกับพี่ฮันนี่ของไมค์
เลิศมากครับ
เอออะไรอะไรอะไรเขิน
เขิน
พี่ฮันนี่แอบเมาส์ไมค์ได้เลยค่ะ
น่ารักมากคนอะไรไม่รู้น่ารักอ่ะเขาเหมือนการ์ตูนนะคะเขาไม่ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่
นะคะ การ์ตูนยังไงคะ
อันไหนฮะการ์ตูน Death Note เหรอฮะ
ใช่เหมือนมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ในกองจะมีแต่คนบอกเหมือน Death Note เลย
ดูนะ
แล้วตอนช่วงปล่อยผมลงนะเหมือนมากเลย
เนาะโอ้คนนี้เขาน่ารักมากค่ะจริงๆ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
แต่ในบทเชื่อดเฉือนกันปะคะ
ฮะในบทเชือดเฉือนกันมากต้อง
ในในบท
เราจะเกลียดกันมาก
ดูกัน
แต่
เล่น
จะเกลียด
ตอนนี้
ยากนะ
กันมากเล่นยากเพราะว่าในชีวิตจริงบอกว่าไม่ใช่เลย แล้วพอไปไปไปในบทในบทก็จะแบบว่าหลุดขำตลอดเวลา
หน้าเขาจะเก๊กแบบว่านิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบแววตามีอมหาดูดิเหมือนคนที่ไหนแล้วเหมือนการ์ตูนนั่นนั่น
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในบท โอเค